คุณหมอครับ จะไม่โดดลงไปใช่ไหมครับ ไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ คอหนังทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลำยอง Story หลังจากที่ห่างหายไปนานจากการ spoil แนะนำหนังและซีรีส์นะคะ วันนี้ลำยองมีซีรีส์เกาหลี สิบ เรื่องโคตรมันที่ไม่บอกต่อไม่ได้ ไม่ได้ดูถือว่าพลาดมากๆค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการแนะนำหนังอย่างเดียวค่ะ หนึ่ง Good Boy แชมป์ปราบอาชญากร เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อนักกีฬา ห้า คนได้รับโอกาสให้มารวมตัวกันหลังจากที่สูญเสียโอกาสทางการเล่นกีฬา ทุกคนต่างมีบาดแผลในใจ ได้รับทางเลือกใหม่ให้เข้ามารับการฝึกเป็นตำรวจพิเศษในทีม โอลิมปิกอเวนเจอร์ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็นโทนดุดันจริงจัง แต่ไม่ dark จนเกินไปค่ะ แอคชั่นสมจริง เนื้อเรื่องเข้มข้นมาก ทั้งนักแสดงนำ ห้า คนก็เป็นนักแสดงมากฝีมือ ใครชอบซีรีส์แอคชั่นแบบนี้พลาดไม่ได้กับ Good Boy แชมป์ปราบอาชญากร สิบหก ตอนเป็นเวลาที่คุ้มค่ามากเลยค่ะ สอง Study Group กลุ่มติวเดือดเลือดนักสู้ เป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ลำยองอยากจะแนะนำมากๆเลยค่ะ เป็นซีรีส์แนวแอคชั่นคอมเมดี้มีจำนวนทั้งหมด สิบ ตอนที่สนุกถึงใจมากๆ เรื่องราวจะกล่าวถึงตัวแสดงนำของเรื่องคือยุนกามินที่อยากจะเข้ามหาลัยมากๆ อยากจะเป็นคนที่เรียนเก่ง แต่เจ้าตัวดันเจ๋งแต่เรื่องการต่อสู้อย่างเดียว เขาจึงได้จัดตั้งกลุ่มการติวหนังสือ แต่ในระหว่างนั้นมีอุปสรรคมากมาย เรื่องราวระหว่างการติวเข้มก่อนเข้ามหาลัยของพวกเขาจะเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามกันได้ที่กลุ่มติวเดือดเลือดนักสู้ สาม Trigger คนดุปืนเดือด เมื่อพูดถึงซีรีส์แอคชั่นอาชญากรรมที่ดุเดือดมากๆในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จะไม่พูดถึงเรื่องคนดุปืนเดือดไม่ได้เลยนะคะ เป็นซีรีส์ สิบ ตอนที่โคตรมัน จะเป็นยังไงคะ เมื่อประเทศเกาหลีที่เคยถูกขนานนามว่าเป็นประเทศที่ปลอดภัยมาก แต่จู่ๆอาวุธสงครามถูกส่งไปถึงบ้านคนธรรมดา นักเรียนนักศึกษา อาวุธเหล่านี้นะคะ ถูกใช้ก่อเหตุอาชญากรรมที่รุนแรงที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนในประเทศเกาหลี ฮีโด ตำรวจหนุ่มที่มีปมหลังกับการใช้ปืน ต้องมาแก้ปัญหาในเหตุการณ์ครั้งนี้ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ระดับประเทศ เรื่องราวดุเดือด แอคชั่น สะใจ ติดตามชมได้ใน Trigger คนดุปืนเดือด สี่ Undercover High School ปลอมมาเรียนเนียนมาจับ เป็นเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ภาคสนามในหน่วยข่าวกรองแห่งชาติ ที่ทำความผิดในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ จึงได้รับมอบหมายพิเศษให้มาปฏิบัติการหน้าที่เป็นความลับ โดยจุดประสงค์ต้องมาหาทองของพระเจ้าโกจอง ที่หน่วยปฏิบัติการลับคิดว่าอยู่ภายในโรงเรียน จึงให้เจ้าหน้าที่จองแฮซอง ปลอมตัวเข้าไปสืบราชการลับในโรงเรียน แต่เรื่องราวไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดละสิ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ที่เรื่องปลอมมาเรียนเนียนมาจับ ห้า ชั่วโมงโกงความตาย เฮ้ย โคตรสนุกเลย คำนี้นะคะ บอกได้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้สมควรแก่การรอคอยมากๆ เป็นซีรีส์แปดตอน แนวการแพทย์ ระทึกขวัญ ดราม่า มาครบทุกอย่างเลย เรื่องนี้พูดถึงแบ็คคันฮยอก แพทย์สุดอัจฉริยะ ฝีมือด้านการแพทย์นี่เก่งสุดๆเลย ไม่ว่าใครที่อยู่ในอาการไหนเนี่ย มาอยู่ในมือหมอแบ็ค ถึงจะอาการไหนก็ตาม ก็ยังมีความหวังค่ะ กับฝีมือที่เก่งมากๆ ถึงจะเป็นซีรีส์แนวการแพทย์ แต่บอกได้เลยว่าฉากแอคชั่นเนี่ยโคตรสนุกเลย ถ้ามีหมอแบบนี้ในโลกจริงๆ คงจะดีมากเลยนะคะ หก Weak Hero คลาสสอง นักเรียนดีเดือดรุ่นสอง จากความสำเร็จของนักเรียนดีเดือดรุ่นที่หนึ่ง ใครได้ดูภาคหนึ่งนะคะ คงจะอดใจไม่ไหวที่จะดูรุ่นที่สอง ที่ดุเดือดไม่แพ้กันเลย ในภาคที่สองนะคะ ยอนชีอันนักเรียนม.ปลายที่ต้องย้ายโรงเรียนอย่างกระทันหัน ด้วยใจที่บอบช้ำ กลับต้องมาเผชิญกับเรื่องเลวร้ายกว่าเดิมในโรงเรียนแห่งใหม่ ด้วยความที่เป็นคนที่สู้ไม่ถอย ทำให้เขาพบกับคนที่อยากจะต่อสู้กับเขาอย่างมากมาย แต่เขาก็ยังพบกับความสามารถในการต่อสู้ของตัวเองด้วย เรื่องราวของนักเรียน พอทำเป็นหนังแอคชั่น ลำยองบอกได้คำเดียวว่าสนุกถึงใจจริงๆค่ะ เจ็ด Lovely Runner ข้ามเวลามาเซฟแฟน ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นแนวรักโรแมนติก ข้ามเวลาบวกดราม่า เป็นเรื่องราวของแฟนคลับสาวที่ได้รู้ว่าศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบเนี่ยเสียชีวิต เธอมีโอกาสย้อนเวลากลับไปเมื่อ สิบห้า ปีก่อน ที่ศิลปินคนโปรดของเธอจะเสียชีวิต เธอจึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อรักษาจิตใจที่บอบช้ำของซอนแจ ศิลปินในดวงใจใครที่อยากฮิวใจด้วยซีรีส์ดีๆ ดูไปยิ้มไป เรื่องราวเข้มข้น ดราม่า โรแมนติก เรื่องนี้ลำยองแนะนำเลยค่ะ แปด The First Night with the Duke เป็นซีรีส์อีกเรื่องนะคะที่ดูไปยิ้มไปแนวซีรีส์จะเป็นโรแมนติก คอมเมดี้ แฟนตาซี บอกเล่าเรื่องราวของนักศึกษาหญิงที่หลุดเข้าไปในโลกแห่งนิยายเรื่องโปรดของตัวเองค่ะ แต่จู่ๆนะคะเจ้าตัวได้เข้าไปเปลี่ยนเนื้อเรื่องด้วยความเมานี่เอง หลังจากที่นางเอกได้ตื่นขึ้นมานะคะ ก็ได้นอนอยู่ข้างพระเอกในนิยายสุดหล่อ เรื่องราวในนิยายได้เปลี่ยนไปความคลั่งรักของพระเอกในเรื่องนี้น่ารักมาก เนื้อหาเข้มข้นดูไปยิ้มไป และลุ้นตามตัวละครแต่ละตัว สนุกทุกตอนค่ะ สิบสอง ตอน คุ้มค่าแก่การนั่งดูมากเลยค่ะ เก้า หนุ่มดวงจูกับหมอดูคนจ๋วย เป็นเรื่องราวของนักเรียนสาวธรรมดาที่มีความสามารถพิเศษในการมองเห็นวิญญาณ ตอนกลางวันไปเรียนหนังสือ ตอนกลางคืนเป็นร่างทรง พักซอนอาตกหลุมรักแบ็กยอนอูตั้งแต่แรกเห็น แต่กลับรับรู้ได้ว่าเขากำลังจะตาย จากวิญญาณร้ายที่คอยรังควาน ซองอาต้องหาทุกวิถีทางเพื่อช่วยยอนอูให้มีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้ เรื่องราวสนุกถึงใจ นางเอกน่ารักดี พระเอกก็ล้อหล่อ เป็นอีกเรื่องนะคะที่น่าติดตามมากค่ะ สิบ ฉาวรักป่วนบัลลังก์ เป็นแนวซีรีส์อีโรติกบวกโรแมนติก เป็นเรื่องราวความรักต่างชนชั้น พ่อค้าที่ร่ำรวยไปหลงรักเจ้าหญิง ด้วยความที่เจ้าหญิงใช้ชีวิตไม่หรูหราและจิตใจดี ในอีกด้านหนึ่งก็มีคนเขียนนิยายลึกลับขึ้นมาที่เขียนเรื่องราวในวังหลวงที่ไม่รู้ตัวตนว่าใครคือผู้เขียน เรื่องราวชวนติดตามลึกลับซับซ้อน แถมชวนให้สยิวอีกด้วยค่ะ และนี่ก็คือซีรีส์ดีๆ สิบ เรื่องที่ลำยองอยากจะแนะนำให้คอซีรีส์ยังไม่ได้ดูเรื่องไหนต้องไปหามาดูให้ครบนะคะ รับรองเลยว่าถูกอกถูกใจกันแน่นอน ถ้าอยากจะดูหนังหรือซีรีส์แนวไหนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลำยอง Story ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ